ข้างหน้านั่นน่ะ เห็นป่ะ
ไปก่อน
แล้วสินะ
ไปก่อน
Gergrung Channel
สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ และด่านที่พวกพี่จะเล่นในวันนี้นะครับ ชื่อด่านว่า Grandma นะครับ หรือที่แปลว่าคุณยายผู้ให้กำเนิดพวกเรานั่นเอง <laughs> ก็ด่าน ด่านเนี้ยมันน่าจะเป็นด่านสยองขวัญสั่นประสาทนะครับ ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องย่อด่านเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรเนาะ วันนี้นะครับพี่ก็อยู่กับพี่ฟังคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ
ก็พี่ฟังมีอะไรจะพูดไหมครับ
ก็สำหรับด่านนี้นะผมก็รู้สึกว่าน่าเล่นมากๆนะครับ หลังจากที่ research เมื่อกี้ก่อนเข้ามาเล่นนะครับผมเพราะว่าอยากจะลองดูนะครับว่า grandma จะน่ากลัวหรือเปล่านะผมก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับผมไป
ไปครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย เราจะเล่น chapter หนึ่งกันก่อนเนาะ โอ้โห มีหลาย chapter ด้วยนะ เกมนี้มีฉาก jump scare และเสียงค่อนข้างรุนแรง คุณยายรักคุณเสมอ มาหายายมา โอเคครับน้องๆ และเราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าคุณยายของเรานั้นอยู่ที่นี่นะครับ
โอเคครับ ก็เข้ามาก็รู้สึกแบบวังเวงนะ
ใช่
ก็ให้เทียนมาหนึ่งเล่มนะครับผม
ใช่
ซึ่งมันให้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าพวกเราไม่เคยดู YouTube ก่อนเล่นนะครับ แล้วพวกเรานี่คือแบบ
ใช่ สด
อุ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ ยาย นี่ยายเราเหรอ
ยายหน้าแก่มาก นะครับ ซึ่งเราก็อย่าไปกลัวอะไรมากครับ
อืม
เกมมันก็เป็นเกมเด็กน้อยนะครับ เกมสำหรับเด็กนะ
ใช่
ก็เอ่อ
ก็ภาพวาดเหล่านี้น่าสงสัยมากเลย ดูสิ
อ๋อ มีแค่เนี้ยนะ โอเค
จริง
ขออนุญาตเก็บคีย์นะครับผมเก็บกุญแจเนาะ
เฮ้ยรับกุญแจ โอเค คนเกะไม่ได้ด้วย
อืม
โอเค
อันนี้อาจจะให้เดินเดินไปนะ
วิ่งไม่ได้ด้วย มีรถเข็นคุณยาย เขาบอกให้เราเดินเดินเดินนะ
ก่อนไปนั่งดีก่อน
ไม่เอา
บอกว่า unlock the library
ปลดล็อกไลบรารี
ปลดล็อกห้องสมุดนะครับ
โอเค
เอ้ย
เมื่ออะไรเหรอ
อ๋อเพื่อน เพื่อนมาเปิดประตูซ้อน
อืม
อะไรอ่ะ feel it รู้สึกมัน
มันรู้สึก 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 เอาแล้ว รู้สึกอะไรอ่ะ
ก่อนไปดิ ก่อนนำดิ
ได้ เฮ้ย เปิดประตูบั๊กปะเนี่ย โอเค
ประตูไม่ได้บั๊กหรอก เพื่อนเราบั๊ก
เราต้องขึ้นชั้นสองนะครับ น้องๆ
ประเด็นคือตอนนี้นะครับ ก็
อุ้ย
survey ด้านล่างก่อนดีกว่า
โอเคไม่ไม่ไม่ขึ้นละไป survey ด้านล่างก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 นี่นะครับ เจอ library key แล้วครับไป
โอเค
นี่ฮะแล้วก็เจอแล้วนะ ไปก่อนนำไปดิ
มาครับ เฮ้ยตูประตูดิ โอเคตูบั๊ก
ไปหาประตูมา ก่อน
เฮ้ย
หยอกหยอกไม่มีอะไร
ตกใจหมดตกใจหมด
อันนี้มันก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผม
ครับเขาก็เราบอกให้เราวิ่งนะ
เฮ้ยมันบอกว่าวิ่ง
ใช่แต่มันวิ่งไม่ได้ไง
แล้วแล้ววิ่งยังไงอะ วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ
นี่ไงไรบรารี
แต่ว่า ยายมันมาแล้วปะ
เฮ้ยอะไรอุ้ยเพื่อน
ไม่ใช่
เห็นหน้าเพื่อนนี่ตกใจหมด
เมื่อกี้มันมีเงาดำๆไว้ก่อน
จริงเหรอ
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟังแมงมุม
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ระวัง
ระวังสำหรับผู้ขับขี่แปลอะไรวะเนี่ย
บ้าระวังสำหรับแมงมุม
โอเคแปลแบบ <laughs> ภาษา robot มาก เฮ้ยแต่ว่าฟังเลื่อนรถ
เฮ้ยอ๋อ
อื ม
jump scare ระดับเด็กน้อยนะครับ Handle
ปรา ใจ
with care
อะไรวะ
ก็ยัง อะไรอ่ะ
ทำลายอุปสรรค
มันทำลายไม่ได้ก่อน
ต้องการอะไรเดี๋ยวดูสิ น่าจะต้องการพวกค้อนอะไรพวกนี้แน่เลยก็ไม่มีค้อนเกตได้ปะ นี่ไงได้แล้วน้องๆคราวบาร์
ไหน
นี่ไง
เออไป
ไปครับ แฉลงครับน้องๆได้แฉลงมาแล้ว
ตอนนี้เรายังไม่เห็นคุณยายเลยนะ
อึ๊บ
ไม่รู้ว่าคุณยายมีจริงหรือเปล่า
จะทำการงัด อึ๊บ โอเคเรียบร้อย แป๊บนึงนะอันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี มันค้นเกะไม่ได้อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรก่อน
ยังไม่มีอะไรมีแต่เสียง
เออแปลกๆนะแปลกๆนะ
แปลกๆแล้ว
เฮ้ย
นี่ไงกุญแจ ได้แล้วไปเปิดประตูให้
โอเค ไป
โอเคเพื่อนเปิดได้แล้ว
เอ้ย
นั่นไงเห็นแล้วเมื่อกี้
มีมีหัวโผล่มา
ความตายเขาบอกความตาย
โอ้น่ากลัวจัด
เริ่มละเริ่มแบบกระตุก
เริ่มแล้วเหรอเอ้ย อะไรอ่ะก่อนเห็นไหมเนี่ย
เห็น ไม่เห็นอะไรนะ เห็นแต่เป็นแบบกล้อง
เนี่ยมันมันมี cutscene ขึ้นไหมเหรอเออเป็นกล้องอะ
อืมเป็นคาซีน เหมือนให้เราสำรวจ
อย่าบอกนะว่าเริ่มมียายตามมาแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง กูเห็นตัวนี้เลยก่อน
ใช่ใช่ตัวเมื่อกี้เลย
แล้วไปทางไหนอ่ะ
เราถูกจับตาดูแล้ว
เดี๋ยวนะ
อุ๊ยระวังแมงมุมนะ เลือดมันลด อุ๊ยเพื่อนเลือดลด
อันนี้ อันนี้คืออะไร
ไหน นี่มันเหมือนจะเป็นแบบ
เออ
ห้องลับเลยเนาะ
มันไม่รู้ให้ทำอะไรนะ
อืม
มีซ้ายกับขวาวะ
ขวาร้ายเราไปขวาร้ายก่อน
ขวาร้าย เรียบร้อยขวาร้ายจริง
จริงใช่ไหม
เออ
มันมีอะไรอ่ะเพื่อนเมื่อกี้
ก่อนดูหลังเลยนะ
เพื่อนถึงไม่เข้าไป ได้ได้เดี๋ยวดูหลังให้ไม่มีอะไร
ออกมาคุณต้องโดนแก ตอนหันขวาดิ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร นี่ไงกล้อง
เฮ้ย
กล้องที่มันดูเราน้องๆ
ใช่เหรอ
อืม เมื่อกี้เจอกล้อง ค้นหาห้อง โอเค วัตถุประสงค์ คือมันค้นเกะไม่ได้ไง
ตอนเดินมาดิ
เพื่อนเราแบบ
มันมันให้หาห้องอะไรอ่ะ
ใจกล้า ไม่รู้อ่ะ มันบอกให้ค้นหาห้อง
ไม่รู้ไง
น่าจะแบบสำรวจนั่นแหละ
อืม
เพราะภาษาไทยมันแปลแล้วต้อง มาแปลในหัวอีกที โอเคครับ
เฮ้ย
น้องๆ
ตอนนี้เราออกมาที่โล่งแล้วนะ
พี่ว่า ใช่ มีตัวแน่
จริง เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเหรอ
กูเห็นอีกแล้วก่อนมันมาแบบแวบๆอ่ะ
หืม โอเค เช็คหลังแล้วไม่มีอะไร
มันจะเป็นเงาดำๆเว้ยก่อน
ทางออกครับทางออก อะไรนะ
มันจะเป็นเงาดำๆเว้ย
อืม
นี่ไปไหน อะไรอ่ะ
ค้นหา คุกกี้
เฮ้ย
ค้นหาคุกกี้เหรอ
นี่ไง อ๋อเอาคุกกี้มาวางตรงนี้
เจอแล้ว
โอเค ไป
โอเคนี่ไงคุกกี้ชิ้นที่สอง
มี มีอัน
มีอันหนึ่งเนี่ยฟังมาเอาได้นะ
เออ ไป แต่มัน มันได้แค่อันเดียวนี่ใช่ไหมมันมีหนึ่งสองสามป่ะ
อืม
แต่ว่าเราต้องหาคุกกี้หนึ่งนะ ไอ้หาคุกกี้สามอ๋อเพื่อนเราได้แล้ว
โอเคโอเค วางมาแล้วเรียบร้อยครับเกมมันมีความ puzzle อยู่เนาะ
ใช่ เป็นแบบว่าออกแนว puzzle นี่คุณยาย
puzzle horror
อุ้ยห้องยัง
อะไรเหรอ
ยังแป๊ดเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อุ้ย ไปเลย วิ่งให้ไวเลย Escape the back room
หนีไปห้องด้านล่างเคล็ดลับฟังสภาพแวดล้อมของคุณเราเอาแล้วไงต้องฟังเสียงใช่ไหมเนี่ย
เวนตามมาก่อน เราหลงละ เราหลงละ เราหลงแล้วก่อน
เพื่อนเราล่ะ
เราหลงของจริง เนี่ยมันได้ยินเสียงก่อนเพื่อนเราหายไปแล้วก่อน
นั่นดิ
ก่อน
มีอะไรเหรอเฮ้ยทางนี้ก็ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกเสียงมันดังขึ้นมากเลยนะ
นี่ปะ ก่อนเข้าไปเลย
เฮ้ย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 อะไรวะ
อะไร
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยจอสั่นท่านบอกว่า I will kill you อ่ะฉันจะฆ่าแกไม่ใช่แล้วนี่เหรอ
กอม อืม
นี่ไงเงียบหรือพวกเขาจะได้ยินคุณ
นี่คืออะไร ก่อนเข้าไปเลยมีปะ
ไม่มี
มานี่ดิอันนี้ไปทางไหนอะนี่เป้าถูกแล้วเนี่ย
น่าจะ ขวานี่แหละอืมอะไรวะ
นู่นไง
มันบอกให้เงียบไม่งั้นมันจะได้ยิน
เงียบอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เห็นป่ะที่มัน quest ขึ้นนี่ไงหลีกเลี่ยงกับดัก
อันนี้ ไหนกับดัก
อุ้ยมืดอ่ะ
ดูตามพื้นด้วยก่อน ไปเร็ว
เรากลัวกับดักไง
ไม่มีหรอกกับดักอ่ะ มันเล่นจิตวิทยากับเราไม่มีกับดัก มันใช้ความกลัว ไม่แปลว่าเพื่อนเราก็ยังไม่มาดิใช่ปะ
เออเฮ้ยจะไปทางไหนต่อแล้วเนี่ยนู่น
อ๋อเพื่อนเราออกไปแล้วก่อน
เทียนจะหมดแล้วอะ
ใช่เหรอ
เทียนสั้นลงสั้นลง
มันมีบอกด้วยเหรอว่า
เปล่ามันดูสั้นลงอะ
ไม่ใช่มันคิดไปเองนะ
เฮ้ย
warning
อะไรวะน่ะ คำเตือนเตือนอะไรอะไปทางไหนอะตรงนู้นมีบันได
ก่อนขึ้นขึ้นขึ้นบันไดดิ
โอเค อุ้ยอุ้ย โอ้ย
ไอสัตว์เอ้ยมันก็เตือนเราแล้ว มึงลงมาเลยไอ้ที่นี่พูดไม่ฟัง
มันจ้องจะเล่นคุณตรงนู้นมีบันได
ก่อนขึ้นขึ้นขึ้นบันไดดิ
โอเค
โอ้ย
เฮ้ยมีห้องข้างล่าง เอาไงอะมีตรงนี้ด้วยอะ
ไม่เอาไม่ไปละไม่ไปละไปข้างล่าง มันก็อย่าลืมดิมันบอกว่าระวังกับดักจำไม่ได้เลย
warning อุ้ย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 รถเข็น
เฮ้ย ใช่เหรอ เฮ้ย กันไป
รถเข็นอยู่ดีรถเข็นมา บางเดินตามเรามานะ
เออเดินตามอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ของร่วง
ไป มันบอกอะไรเอ่ย
น้องๆครับ
ไป
ถ้าพวกพี่เงียบ ก็ไม่ต้องแปลกใจ
<laughs> ตอนนี้ตึงอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย อะไรวะ
ไป
ข้างหน้านั่นน่ะเห็นป่ะ มันจ้องจะเล่นคุณ
เออ ไปก่อน
แล้วสินะ
ไปก่อน
โอ้โห ย เฮ้ยได้ achievement บางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนไม่ใช่มนุษย์ พวกเขาดูเหมือน สัตว์ประหลาด พวกเราเข้าใจว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในเร็วๆนี้ ผู้กล้าหาญ จะสามารถบรรลุเป้าหมายได้มากขึ้น ใช้ชีวิตเพื่อวันต่อๆไป บทที่หนึ่งเสร็จสมบูรณ์ โอเค โอเคครับน้องๆ พวกพี่ก็ได้เล่น chapter หนึ่งจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จบตรงที่ยายมันนั่งรถเข็นแล้วก็พุ่งมาหาพวกพี่ แล้วก็ตัดดับไปเลย เป็นไงครับพี่ฟังความรู้สึก
ก็สำหรับวันนี้นะ เอาจริงนะ คือมันก็แอบหลอนอยู่นะ แล้วก็แบบว่าเป็น
ใช่
puzzle นิดนึงนะครับ แล้วก็แบบ คือมันเล่นกับความรู้สึกอะมันเล่นกับอารมณ์เราอะมันถามว่ามันน่ากลัวแบบสุดๆไหมมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันเล่นกับความรู้สึกเราว่ามันต้องมีแน่ๆนะครับผม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับ แล้วกดติดตามเอาไว้นะครับ Chapter สอง มาวันที่หนึ่งนะครับ เดือนหกนะครับ ก็คือวันที่หนึ่งเดือนหน้านะครับ เราจะมาอัดคลิป chapter สองนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะ พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ